แล้ววันนี้บอกว่าจะตำส้มตำให้กินด้วย
ครับ
ค่ะ
ปกติใครเป็นคนตำครับผม
นี่ครับ ผม
อ่า
แม่ค้าส้มตำ
นี่นี่คือแม่ค้าส้มตำ
จันทราแม่ค้าส้มตำ
นี่ก็ตำคือกัน
ผมไม่ตำนะครับเป็นลูกมือเป็นลูกซิมคือจะบอกแบบนี้ครับว่าน้ำปลาร้าโรงงานเฮาอะบอกลูกค้าอย่าไปใส่น้ำปลาเด้อ
อืม
เพราะว่ามันเป็นสูตรที่ไม่ต้องเปลือง
อืม
อืม
และมันเป็นสูตรที่คนตำง่ายบ่ต้องน้ำมะขามเปียกบ่ต้องน้ำปลา
อืม
บ่ต้องเราจบอยู่ในขวดหมดแล้ว
ครับ
ดีป่ะครับ
อือฮึดี
ครับดีครับ
เนาะอ่ะเอาตามรถเลยครับเพชรอยู่บ่
จัดจ้านเนาะ
ลูกค้า
นะ
ค่ะ
มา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 เข้ามานี่บ่ใส่บ่ได้
อา
นี่แหละของ
เนาะ
เออแน่
แซ่บค่ะ
นี่ใส่บ่หลายเกือบทัพพี่
เออ
แบรนด์แม่อาร์ตส้มตำ
ครับนะครับ
นี่แม่อาร์ตส้มตำใช้สูตรโหน่งนะครับผมสูตรนี้นี่ตำก็ได้แกงก็ได้อร่อยหมดเลยนะครับ
ครับ ก็นั่นแหละครับผมอยากอยากได้แบบนี้แหละครับ
ตอนแรกคิดว่าจะได้เจอ
หือ
เถ้าแก่กี้บ่ครับ
บ่ค่ะ
บ่คิดว่าครับ
เนาะ
ตอนแรกเจอแล้วรู้สึกยังไงครับ
บ่ได้คิด
เซอร์ไพรส์แรงค่ะ
เออ
เคล็ดลับนะครับก็คือว่าถ้าถ้าใครเอาเอาไปตำแล้วรู้สึกว่าเค็มใส่น้ำตาลตัดนิดนึง
อืม อืม
จ้ะ
นะครับ แล้วมันจะพอดีเลยเนาะแบบนี้
อืมครับ
อ้าวๆ
อา
นี่
อา
นี่แบรนด์อะไรครับ
ค่ะ น้ำปลาร้าแม่อาร์ตส้มตำค่ะ
อัน
เหรอคะ
ขวดเท่าไหร่
ผมขาย 4 ขวด 100
โอ้
ถูก ถูกมาก
บ่ ผม
อืม
ผมต้องสู้กับราคาตลาด
ถูกมาก เพราะว่าทางโรงงานให้ราคาที่สามารถเอาไปขายกับแบรนด์ใหญ่ได้ มีเคล็ดลับการการหั่นมะเขือเทศบ่ครับ
เรื่อย
หั่นเรื่อย ๆ หั่นเรื่อย ๆ
ลูกค้าบางคนเขาบอกว่า หั่นมะเขือเทศในใจท่องท่องพาหุง
อืม ตำอยู่ที่น้ำปลาร้านี่ล่ะ
งา
แซ่บก็
น
สุดยอด น้ำปลาร้าแซ่บก็แซ่บจบ
อีหลีเด้อครับอีหลีบ่ต้องใส่บักขามเปียกเลยแม่นบ่ครับ
อา
แม่นค่ะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ากูรูน้ำปลาร้าก็ว่าได้
แม่น
ครับ
เพราะว่าเป็นคนต้มมาตั้งแต่อายุกี่ปีพี่พี่อาร์ต
ต้ม ประมาณ 10 10 กว่าปีครับ 10 14-15ปีครับ
อายุหมายถึงว่าอายุเจ้าของสิบสิบกว่าขวบ
10 กว่าขวบครับ
ก็พออายุสิบขวบก็เริ่มต้มเองแล้วปลาร้าบ่แท้ถ้าปลาร้าบ่แซ่บนี่ ตัวพี่อาร์ตบ่ได้เลย
ครับ
นี่ไง นี่ไงโอ้บางสี
โอ้ไม่ค่ะ
โอ้ตายละฟาดสี ขนาดไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยนะ
สวยหอมก็หอมแม่นครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
นี่
นี่แค่นี้เอง
หลักฐาน
นี่ล่ะ
ครับเครื่อง
ทนโทษเลยนะ
เคล็ดลับ
เราไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยนะ ดูสีนะโอ้นี่นี่มาซูมมาซูม
อืมสี
มาซูมตอนตักปลา
ใกล้เลยครับปาด
มันแซ่บเลย
อืม
อุ้ยหอม
โอ้
หอมหอมหอม
หอมบ่ครับ หอมเนาะ หอมนี่คือว่าผ่าน
หอมครับหอม
หอมปลาร้าเนาะค่ะเนาะ
เนาะเนาะ
แม่น
หอมบ่
หอม
หอมค่ะหอม
สีก็ได้ เดี๋ยวรสชาติอย่าเพิ่งพูดนะ
อื ม
เพราะว่าเราไม่ชิม
เออ
นั่น อันนี้คือตำแม่อาร์ตนะครับ
อืม
นี่ที่ร้านตำแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
แม่นค่ะ
นี
จัด่จ้าน
อืมโอ้นี่ปะน่ะซูมเลยมานี่ อืม อืม อืมจากสอนมาจิ้มมาเร็วเริ่มเริ่ม อือฮึ
เอาอะ
อุ๊ยอร่อย
แมนแมน
โห
แซ่บเป็นบ่ค่ะ
เอาเลยเอาเลยครับ
เคยเคยกินจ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 นกกปากมันมันมันขึ้นบ่
มันจี๊ด ได้แต่บ่จ้ะ
เออ
มันถึง
มันถึงไหม
แม่นค่ะ
เออ
ที่หลังหูแต่ว่าได้
ใหญ่ๆบ่ครับ
แสบแสบ
อืม
อืม ซิชิมดูสิคือของแท้
สวดจัดซึงด้วยนะ ไม่ปกติเราเราจะไม่ค่อยใช้สูตรตาม่วงตำนะ
แต่ว่า
แม่นครับ
อืม
เป็นจั่งใดคะแซ่บเนาะ
แล้วมันคือแซ่บอุบาทว์เถอะ
แซ่บค่ะ
อ่า
แซ่บค่ะ
อุ๊ยมันแซ่บอีหลีเนาะ
ปลาร้ามัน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 ได้ทุกสูตรเลยครับสรุป
เอามือหลังถึงสิบ่ได้เอาตำสาม่วงบ่ตำ
สรุปมันได้ทุกสูตร
ว้าย
โอ
อ้ืม
น้ำปลาร้าชื่ออะไรครับ
น้ำปลาร้าแม่อาร์ตส้มตำค่ะ
ขายแพงไหมครับ
บ่ค่ะ บ่แพงเด้อค่ะ
ขวดละ
ยี่สิบห้าบาท สี่ขวดร้อยเด้อค่ะ
โอ้
โอ้
คือช่วยกันอุดหนุนนะ ใครที่แบบว่าอยู่อำอยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับ
ค่ะ
ศรีสะเกษ
กันทรารมย์อำเภอกันทรารมย์
กัน ใช่ มีมีมีชื่อร้านส้มตำด้วยไหมครับ
ร้านส้มตำแม่อาร์ต
ร้านแม่ แม่อาร์ต
ร้านตำบักหุ่งของแม่อาร์ตนี่ก็คือจักปีแล้วครับสามสิบปีได้ไหม
อุ้ยครับประมาณนั้นนะครับ
อืม
ประมาณสามสิบปี
ละละละ
แม่
พี่อาร์ตนี่คือต้มปลาร้ามาตั้งแต่รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
ครับครับ
นะครับแล้วก็มารุ่นเจ้าของ แล้วก็กลายมาเป็นแบรนด์เจ้าของเป็นเป็นวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าคนที่เขาจะประสบความสำเร็จเขาไม่ได้คิดนาน เขาคิดแล้วเขาทำเลยนะครับก็คือมาก็คือมาเลยนะครับ
ครับ
คนเรานะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จ อย่าไปคิดเยอะ คิดเริ่มคิดถ้าคิดหลายนะมันบ่ได้เฮ็ดตัวอีหลีแม่นบ่ครับ
ครับครับ ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือฝากนะครับ นี่ฝากซูมเข้ามาได้เลย
ค่ะ
เอ่อฝากนะครับ
ฝากแหน่เด้อค่ะ
แม่อาร์ตส้มตำนะครับ แซ่บนัวตำได้ยำได้ แล้วก็แกงได้ด้วยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลย
ครับ
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามเนาะอ่ะวันนี้รู้สึกยังไงวันนี้รู้สึกยังไง
อา ดีใจแรงค่ะ บอกบ่ถูก
อืม
ได้พ้อตัวจริงเนาะ ได้แบรนด์เจ้าของนำค่ะ ดีใจ ดีใจ
เนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
ดีใจหลายส่วนเนาะ
ครับ
แม่น
ทั้งทั้งได้แบรนด์ตัวเองแล้วก็ได้ได้มาเจอเถ้าแก่กี้นำเกือบไม่ได้เจอกันเลย
แม่นค่ะ ยังว่า
สรุปมันได้ทุกสูตร
ว้ายยก้
โอ
ยก
แซ่บแซ่บ
เอาไหม
แซ่บเลยค่ะ
อืม
อืม
มาเข้ามาอีกเร็ว
อืมปลาม่วงกับตำแซ่บคือกันตัวเนี่ย
เอออีหลีเนาะ
ยอดครับ
อีหลีเนาะ
ยกขามา
เอาพากันกินแล้วก็รีวิวด้วยไป
นี่คือการกินเติม
แม่นครับ กินแล้ว
ปูสาดปะ
จ่ายไปแล้วกินจริงจังมากเลย
อ๋อสุดท้าย.